หลายคนบอกโอ้โหพี่ปลาหนูชอบดื่มน้ำอุ่นมากเลยอะแล้วมันจะมีประโยชน์อย่างไร แล้วไม่มีอะไรที่ต้องระวังไหม หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้น แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วเรามาฟังกันเลยดื่มน้ำอุ่นดื่มน้ำอุ่นห้าสิ่งที่คุณจะได้แน่นอน และข้อควรระวังมีอะไรบ้าง มาฟังกันเลย แน่นอนเลยพี่ปลาบอกเลยว่า น้ำอุ่นเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิในร่างกาย การที่เราจะดื่มน้ำอุ่นในเมืองร้อนๆอย่างบ้านเราเนี่ยโอ้โหบางคนก็รู้สึกเอ๊ะมันแปลกนะทำไมไม่กินน้ำเย็นล่ะ น้ำเย็นมันดีอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมว่ามีการศึกษามากมายเลยบอกว่า น้ำอุ่นมีประโยชน์สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราได้ อ้าวน้ำอุ่นมีประโยชน์สร้างการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราได้ แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไร พี่ปลามีคำตอบ แน่นอนเลย โดยปกติร่างกายของคนเรามีกลไกการตอบสนองต่ออุณหภูมิ การที่เราดื่มน้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิสูงกว่าร่างกาย ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ระบบภายในร่างกายได้ เช่น ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย รวมไปถึงเรื่องของกล้ามเนื้อ เรามาดูเลยว่าการดื่มน้ำอุ่นช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราอย่างไร ห้าประโยชน์หรือห้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งน้ำอุ่นช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆ เอ้าช่วยได้จริงเหรอ ช่วยได้มีคำตอบ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าการดื่มน้ำอุ่น หรือแม้แต่การอาบน้ำอุ่นก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากการบีบรัดได้ โอ้โห ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดท้องประจำเดือน ท้องอืดปวดหัวหรือเป็นตะคริวบ่อยๆ พี่ปราเน้นเล่นเน้นเล่นเน้นเลย การดื่มน้ำอุ่นสามารถช่วยบรรเทาอาการต่างๆเหล่านี้ได้ดีเลย วันนี้ใครปวดประจำเดือนดื่มน้ำอุ่นจะดีมาก และข้อที่สองช่วยบรรเทาอาการหวัดและเจ็บคอตอนนี้อาการเปลี่ยนแปลงมากมาย หลายคนเดี๋ยวก็เป็นหวัดจนไม่แน่ใจตัวเองเป็นหวัดหรือเป็นโรคอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเรามีอาการที่เป็นหวัดและเจ็บคอ การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยบรรเทาอาการได้ เรามาฟังกันเลย แน่นอน ประโยชน์ของการดื่มน้ำอุ่นที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือช่วยบรรเทาอาการหวัดและก็อาการเจ็บคอ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำอุ่นช่วยละลายเสมหะทำให้เสมหะที่เหนียวข้นที่เกาะอยู่ในลำคอ ที่เป็นสาเหตุของการไอ ทำให้เราเนี่ยเรียกว่าลดโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อในลำคอลงได้ การดื่มน้ำอุ่นยังช่วยลดความเหนียวของน้ำมูกในโพรงจมูก ช่วยให้จมูกของเราโล่งขึ้นหายใจสะดวกขึ้น นอกจากนั้น ไอ้น้ำเบาๆจากน้ำอุ่นยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้โพรงจมูก ช่วยให้โพรงจมูกของเราเนี่ยไม่แห้ง คนที่เป็นภูมิแพ้พี่ปลาอยากจะบอกหรือมีปัญหาเกี่ยวกับไซนัส การดื่มน้ำอุ่นทุกๆวันตอนเช้าก็จะช่วยบรรเทาอาการไม่ให้กำเริบได้ ดังนั้นถ้าใครมีญาติหรือมีคนรู้จักมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ มีปัญหาเรื่องไซนัส แนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าๆ เพราะพี่ปาบอกเลยว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาเราควรจะดื่มน้ำ แต่ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องภูมิแพ้ในเรื่องของไซนัส การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยได้ดีมากๆเลย เอ้าแล้วเรามาฟังข้อถัดไปเลย และสิ่งหนึ่งพี่ปาโอ้จะมีเรื่องเล่า มีคนหนึ่งที่พี่ปารู้จักก็เป็นญาติห่างๆกัน เขาจะเป็นแบบไซนัสและแพ้อากาศมาก ตื่นเช้าขึ้นมาไม่ดื่มน้ำเลย จริงๆแล้วพี่ปาบอกดื่มน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ แต่โดยพี่เขาเป็นคนที่ชอบจะดื่มอะไรอุ่นๆ เพราะเขาบอกเขาจะแพ้อากาศง่ายมาก เชื่อไหมว่าพี่ปราแนะนำเลยว่าให้ดื่มน้ำอุ่น ตื่นขึ้นมาเลยเนี่ย ดื่มน้ำอุ่นๆหนึ่งแก้ว หลังจากที่ทำไปสักระยะหนึ่งประมาณสองหรือสามอาทิตย์ อาการภูมิแพ้ต่างๆเขาดีขึ้นมากเลย และที่สำคัญมากๆ อาการไซนัสที่เขาเป็นก็เรียกว่าแทบจะหาย เขาไปตรวจว่าอาการดีขึ้นมาก จนแพทย์ที่รักษาอยู่ถามเลยว่าอาการดีขึ้นได้อย่างไรเขาก็ตอบเลยว่า เกิดจากเขาดื่มน้ำอุ่นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นไหม ประโยชน์ของน้ำ น้ำที่เราดื่มนะคะ มันมีประโยชน์มากมายและช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น อ่า ถ้าใครตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่าไม่ได้ดื่มน้ำแล้วเอาน้ำธรรมดาก่อนก็ได้ ถ้าใครตื่นมาแล้วไม่ได้ดื่มน้ำเลยดื่ม แต่ถ้าใครบอกว่าอยากดื่มเป็นน้ำอุ่น น้ำอุ่นก็ได้ และมีประโยชน์อย่างที่พี่เล่ามาแล้วเห็นไหม เรามาฟังประโยชน์ข้อถัดไปกันเลย ข้อถัดมาก็คือข้อที่สาม การดื่มน้ำอุ่นช่วยให้นอนหลับสบาย การดื่มน้ำอุ่น คนเราจะนอนหลับได้อย่างสบายใจ ก็ต่อเมื่อร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย และพร้อมนอนจริงๆ พี่ปลาบอกเลยว่าการดื่มน้ำอุ่น จะช่วยปรับให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น เส้นเลือดขยายตัวและเลือดไหลเวียนได้ดี เป็นหนึ่งในเทคนิคช่วยเตรียมร่างกายเข้าสู่โหมดพร้อมนอน และที่สำคัญนะอ่ะพี่ปลาบอกเคล็ดลับเลย แนะนำให้เติมน้ำผึ้งสักหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาพอนะ หนึ่งช้อนชาเล็กๆ ผสมกับน้ำหนึ่งแก้ว น้ำหนึ่งแก้วก็สองร้อยซีซีแล้วเราก็ดื่มเข้าไป โอ้มีคนถามมาดื่มตอนไหนก่อนนอนสักหนึ่งถึงสองชั่วโมง เพราะเราจะได้เข้าห้องน้ำเรียบร้อยกลางคืนเราจะได้ไม่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำ เชื่อไหมว่าการดื่มอย่างนี้จะทำให้ระบบประสาทของเราคลายเครียด ทำให้เราเนี่ยสงบแล้วก็นอนหลับสบายขึ้น ข้อที่สี่ โอ้โห ข้อนี้สาวๆคนชอบ การดื่มน้ำอุ่น ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักและเร่งการเผาผลาญ เอ้าทำให้ไง ทำให้เราไม่อ้วน ทำให้เรามีหุ่นดี เรามาดูกันเลยรายละเอียดที่มี แน่นอนเลย น้ำเย็นทำให้อุณหภูมิร่างกายเราลดต่ำลง เป็นเหตุให้ร่างกายต้องใช้พลังงานมากขึ้น เพื่อเร่งเพิ่มอุณหภูมิ ซึ่งจะไปขัดขวางการทำงานของระบบย่อยอาหาร แต่การดื่มน้ำอุ่นที่ทำให้เกิดอุณหภูมิภายในร่างกายสูงขึ้น แม้จะสูงขึ้นเพียงหนึ่งองศา ก็มากพอที่จะกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้กระเพาะและลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น แนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นตอนเช้า โอ้โห ถ้าบีบลงมะนาวลงไปเล็กน้อยมันจะเยี่ยมมากเลย น้ำอุ่นตอนเช้าบีบมะนาว พอบีบมะนาวลงไปแล้วมันจะเกิดผลดีอย่างไร แน่นอนค่ะ การดื่มน้ำอุ่นๆหลังทานอาหาร จะช่วยกระตุ้นได้ทั้งระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย ช่วยเผาผลาญพลังงาน ไขมันส่วนเกิน และก็ช่วยแก้อาการท้องผูกได้ หรือจะดื่มน้ำอุ่นตอนกลางคืนสักหนึ่งแก้วก็ช่วยลดความอยากอาหารมื้อดึกได้เช่นเดียวกัน แน่นอนเลยไม่มีใครอยากอ้วน ไม่มีใครอยากดูไม่สวยเราลองน้ำอุ่นๆกับบีบมะนาวลงไป ผลลัพธ์สุดยอด คราวนี้เรามาดูข้อห้ากันเลย ข้อห้า ดื่มน้ำอุ่นช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง พี่ปลาอยากจะบอกว่าน้ำอุ่นช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ทั้งยังส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย เมื่อเลือดไหลเวียนสะดวก ระบบย่อยอาหารทำงานได้เป็นปกติ ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ท้องไม่ผูก การขับสารพิษออกจากร่างกายเป็นไปอย่างราบรื่น โอ้โห แน่นอนเลยค่ะ ผิวพรรณของเราก็ต้องสดใสเปล่งปลั่ง โอ้ยพี่ปลา แล้วดื่มน้ำอุ่นมันมีข้อควรระวังอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้ ฟังแล้วนำไปทำตาม เราจะได้มีสุขภาพที่ดีกัน ข้อควรระวังในการดื่มน้ำอุ่นมีอะไรบ้าง แน่นอนเลย เหรียญมีสองด้าน ข้อควรระวังในการดื่มน้ำอุ่นคือ หนึ่ง อุณหภูมิของน้ำอุ่นที่เหมาะสมต่อการดื่มคือ สี่สิบแปดถึงหกสิบ องศาเซลเซียส หากร้อนไปมากกว่านี้อาจทำให้ช่องปากและต่อมรับรสเสียหาย สอง ไม่แนะนำค่ะ พี่ปาบอกเลย ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำอุ่นในวันที่อากาศร้อนจัด หรืออยู่ในภาวะที่เสียเหงื่อมาก เช่น หลังการออกกำลังกาย หากต้องการดื่มน้ำอุ่นควรดื่มหลังจากร่างกายเย็นลงแล้ว สำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือนักกีฬา อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมคือ น้ำในอุณหภูมิห้องหรือประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส จะเห็นว่าน้ำอุ่นช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ระบบต่างๆภายในร่างกายได้ ทั้งช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยเร่งการขับสารพิษและของเสีย ช่วยให้เลือดและระบบไหลเวียนสะดวกขึ้น ซึ่งเมื่อระบบภายในของร่างกายเราทำงานได้เป็นปกติอืมผลลัพธ์ออกมาก็ต้องดีเยี่ยม ทางด้านผิวพรรณก็สวยงาม รวมไปถึงสภาพจิตใจของเราก็จะดีขึ้น ลองดูค่ะ ลองดู ถ้าใครไม่สามารถดื่มน้ำธรรมดาได้ในตอนเช้าๆ อาจจะทานน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว แล้วเราจะเห็นผลลัพธ์แน่นอน ถึงตอนนี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆเขียนคำถามมาที่คอมเมนต์